สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทั้งหลายเนาะ มื้อนี้พี่ฟ้าสิพาไป พี่ฟ้าพาเลาะสิพาไป เคลียร์หลังบ้านเนาะ หลังบ้านหญ้าหลายหลาย รกหลาย หลายปีแล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งหลังบ้านจักเทื่อเนาะ เผอิญช่วงนี้มีโรควิบวับเข้ามาเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้อยู่บ้านนะ อยู่บ้านแล้วก็เลย ได้ทำงานอยู่บ้านพอดีเลยเนาะ ไปเกี่ยวหญ้านะ เกี่ยวหญ้าอั่นหลังบ้านเนาะ หญ้างามหลาย เกี่ยวไปให้งัว บ่แม่นงัวเจ้าของดอก งัวอั่น งัวพี่ชายเนาะ เกี่ยวไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เคลียร์หลังบ้านนะมันรกแรง บรรยากาศก็ กำลังอากาศเช้าเช้าพอดีเนาะพี่น้อง
ไก่ไม่ไก่
เดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้เนาะ มาเคลียร์ตรงหลังโอ่งเนาะ โอ่งสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีมาแล้วเนาะ เคยเอาโอ่งไว้ตรงนี้เนาะ หญ้ามันถมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนาะ ตอนแรกบ่คิดว่ามันมี มันบ่ มันบ่มีโอ่งเนาะ คิดว่ามันเป็นแค่หญ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็มี มีฟืนมีหยังมันทับถมกันโดนเนาะ แล้วก็เกิดเป็นแบบต้นไม้ไอ้พืชล้มลุกนี่แหละขึ้นมาปกคลุมแทนเรื่อยเรื่อยนะ บ่ได้เบิ่งมันจักเทื่อ เราก็มาถางออกเนาะ ถางออกแล้วก็ดึงฟืนออกเนาะ ถางออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนาะ ถอยออกเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย ดึงออกให้มัน ให้มันออกหมดนะคะว่า เพราะว่ามันรกเนาะ มันหลายปีมันรก มันก็รกคือว่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ อั่น ได้มาอั่น ถาง ถางหลังบ้านเนาะจ้ะ หม้องนี้มันเป็นหม้องหม้องเพิ่นไว้โอ่งตั้งแต่สมัย เอ่อเกือบสามสิบปีมาแล้วพี่น้องมันเป็นโอ่งโอ่งใหญ่อันแรกเนาะ ที่ที่ ที่เฮาที่พ่อแม่เฮาซื้อไว้เอ่อเอาไว้รองน้ำฝนเนาะ บัดนี้มันโดนหลาย มันก็มันเลยถมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ก็เลยดึงออกทีละน้อยทีละน้อย ดึงมันก็เป็นมันมัน ดึงออกทีละน้อยเนาะ ว่ามัน มันเป็นหยังคือจั่งอยู่อยู่คือซ้อนๆขึ้นมาหลายๆนะ นะคะก็เลย เอ่อค่อยถางออกทีละน้อยทีละน้อยนะคะเคลียร์หลังบ้านให้มันแบบ ให้มัน ให้มันดูดีจักหน่อยหนึ่งเนาะหลังจากที่เราบ่ได้เราบ่ได้เบิ่งมันมาโดนเนาะ ปกติพี่ฟ้าก็บ่ค่อยได้อยู่นี่หรอกแต่ช่วงนี้มันมี เดินทางมาบ้านเนาะ แล้วมาเจอโลกวิบวับก็เลยอยู่อยู่ถางป่าถางไปถางมามันเป็นปากโอ่งพี่น้องโอ่งมันอยู่ลึกเข้าไปข้างในเลยนะคะเห็นบ่โอ่งนะคะ นะคะ นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเลยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นึกว่าเป็นอะไรถางไปถางมาเป็นปากโอ่ง เนื่องด้วยเราไม่ได้อยู่บ้านนาน